3ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เวลาเอายางก้อนถ้วยไปขาย แล้วเขาไม่รับซื้อ โดยที่พ่อค้าอ้างว่ายางไม่สวย เนื้อไม่แน่น ยางย้วย พอสอบถามจริงๆแล้ว กลายเป็นว่าไปใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง นี่แหละค่ะ เป็นปัญหาให้กับเพื่อนๆชาวสวนยางในปัจจุบันนี้ค่ะ ที่น้ำยางไม่ค่อยออก ก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เปิดกรีดยาง เปิดหน้ายางใหม่ๆ ในช่วงนั้นปกติจะต้องกรีดหลายๆครั้งเพื่อกระตุ้นให้น้ำยางไหล พอทนไม่รอไม่ได้ก็ไปใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมาทา ไม่ว่าจะเป็นทาสารเคมีเร่งน้ำยาง ความเข้มข้น 10% หรือก็ไปใช้สารเคมีเร่งน้ำยางของสับปะรด อันนั้นความเข้มข้นยิ่งสูงกว่า 52% ก็เลยกลายเป็นว่าไปทำให้ต้นยางโทรมด้วย แต่คนกรีดยางไม่รู้อะค่ะ รู้แต่ว่าได้ผลผลิตน้ำยางสูงก็ดีใจ และพอใช้ไปสักพักหนึ่งน้ำยางไม่ออก ก็เอามาใช้อีก พอใช้ไปอีกสักพักหนึ่งสักเดือนหนึ่งน้ำยางไม่ออก ก็เลยเอาไปใช้อีก อันนี้ยิ่งหนักอีกค่ะ ยิ่งเป็นการที่แบบว่าใช้ทั้งความเข้มข้นสูง แล้วก็ใช้ถี่ด้วย กลายเป็นวัฏจักรอย่างนี้แหละค่ะ พอเดือนต่อไปน้ำยางไม่ออกอีกก็ใช้อีกใช้อีกนะคะแล้วเกิดผลเสียอย่างไรค่ะ เป็นความลับที่หลายๆคนไม่รู้นะคะ อันแรกก็คือปริมาณเนื้อยางแห้งต่ำค่ะ จะเห็นไหมคะว่ายางก้อนถ้วยที่เราได้มา แม้ว่าเราจะกรีดยาง8มีด ก็เหมือนกับเราทำยางแค่ 2-3 มีด ยางนิ่ม ยางย้วย พอดูที่น้ำเซรั่มค่ะ น้ำเซรั่มจะมีสีขาวขุ่นนั่นแหละค่ะ แสดงว่ายางเขาการจับตัวก็ไม่ดีด้วย เป็นผลทำให้ปริมาณเนื้อยางแห้งไม่ได้มาตรฐาน ยางไม่สวยเนี่ยจะไปทำให้ยางส่วนใหญ่ที่เขาทำดีอยู่แล้วเสียค่ะ เขาก็จะแยกออกไปเลย หรือถ้ารับซื้อก็รับซื้อได้ราคาต่ำค่ะ อันที่สองก็คือมีผลต่อสมบัติของยาง โดยเฉพาะเมื่อเข้ากระบวนการโรงงานอุตสาหกรรมไปทำยางแท่ง ยางแท่งก่อนที่เขาจะส่งขายให้บริษัทที่ไปทำผลิตภัณฑ์ยางล้อรถยนต์ เขาจะต้องตรวจสอบคุณภาพด้วย อันแรกก็คือความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นดีไหม ถ้าเป็นยางที่ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมากเกินไป หรือว่าใช้ถี่เกินไป รวมทั้งไปกรีดถี่ด้วย อันนั้นค่ะจะทำให้ยางออกมาย้วยค่ะ และอันที่สองก็คือยางเสื่อมคุณภาพไวมาก เพราะว่าการที่เราไปใช้สารเคมีไปกรีดถี่ แล้วก็ไปใช้บ่อยด้วย อันนั้นก็ทำให้ยางเสื่อมคุณภาพเร็ว เสื่อมคุณภาพเร็วมีผลต่อผลิตภัณฑ์ เวลาที่เขาเอาไปขึ้นรูป ไปแปรรูปที่จะต้องใช้ความร้อนสูง ผสมกับสารเคมีก็จะทำให้ยางล็อตนั้นเสีย เขาต้องทิ้งยางล็อตนั้นทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าไม่ผ่านมาตรฐานค่ะ อันที่3คือความหนืดต่ำค่ะ การที่ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมากเกินไป ไม่ความเข้มข้นสูงเกินไป กรีดยางถี่เกินไป อันนี้ก็ทำให้ความหนืดของยางลดลงค่ะ นี่แหละค่ะเป็นผลหนึ่งที่เป็นปัญหากับคุณภาพของยางนะคะ และอันที่ 3 ก็คือความสิ่งสกปรกค่ะ ยางที่ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางไม่ถูก อันนี้ก็จะทำให้มีปริมาณสิ่งสกปรกเยอะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ใส่สิ่งเจือปนลงไป ไม่ใส่หินดินทราย ไม่ได้ใส่เปลือกไม้ ขี้ยางเส้นลงไปทำไมมีสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกตรงนี้เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี ก็เลยทำให้เมื่อวัดค่าสิ่งสกปรกออกมาแล้ว มีค่าสิ่งสกปรกเยอะเกินไปค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ ถ้าเราจะใช้สารเคมีเร่งน้ำยางที่ถูกต้องจะต้องใช้ที่ความเข้มข้นแค่ 2.5% ค่ะ และใช้ความถี่ในการใช้ก็คือใช้ทุก 2 เดือนค่ะ พอใช้ทุก 2 เดือน นั่นหมายความว่าปีหนึ่งให้ใช้แค่ 4 ครั้ง เพื่อเขาจะบังคับไม่ให้เราไปใช้สารเคมีเร่งน้ำยางในช่วงฤดูแล้งค่ะ ให้ใช้เฉพาะในช่วงที่ฤดูฝนหรือว่าในช่วงที่ดินมีความชื้นอยู่นะคะ เช่นช่วงที่หมดฝนใหม่ๆ อันนี้ก็สามารถที่ใช้ได้ค่ะ อันที่สองก็คือการกรีดยางค่ะ ปรับเปลี่ยนการกรีดยาง ถ้าใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง ต้องลดความถี่ในการกรีดยางลง อย่างเช่น จากที่เคยกรีดยาง 2 พัก 1 ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นกรีด 1 พัก 2 หรือกรีด 1 พัก 3 ค่ะ เพราะการใช้สารเคมีเร่งน้ำยางตรงนี้เขาจะไปกระตุ้นให้พลังงานเมตาบอลิซึมสูงขึ้น ถ้าเรายิ่งไปกรีดถี่ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มเป็นการกระตุ้นต้นยางมากเกินไปทำให้เซลล์ท่อน้ำยางเสื่อมได้ และจะเกิดปัญหาต้นยางตายนึ่งได้ค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์ทำงาน และจากการที่ทำสวนยางเอง มาช่วยเพื่อนๆชาวสวนยางให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านได้ค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้มาเรียนรู้ด้วยกันค่ะครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามานะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ มาหาความรู้ที่ถูกต้องและมุ่งสร้างรายได้ให้กับตัวเองดีกว่าค่ะ